สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับพอดแคสต์วันนี้ค่ะ มาด้วย 17 ทัศนคตินะคะช่วยให้คุณร่ำรวยนะคะด้วยหนังสือที่โด่งดังคิดแล้วรวยนะคะวันนี้ค่ะหากวันนี้เราอยากที่จะให้ความฝันเราเป็นจริงนะคะเราจะต้องเข้าใจเรื่องทัศนคตินะคะเพราะทัศนคติก็คือวิถีคิดของเราแนวคิดของเรานะคะเพราะจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งร่ำรวยหรืออิสรภาพทางการเงินหรือชีวิตในแบบฉบับที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นจริง จุดที่ทำให้เรานะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตเราจะต้องเริ่มจากวิถีคิดนะคะก็คือความคิดของเราก่อนฉะนั้นทัศนคติถือว่ามีความสำคัญมากค่ะหนังสือของนโปเลียคิดแล้วรวยนะคะส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นเรื่องวิถีคิดและเรื่องนะคะสิ่งที่จะต้องทำให้เป้าหมายนั้นเป็นจริงค่ะใน 17 ทัศนคติของคนร่ำรวยค่ะนะคะในหนังสือนโปเลียจะเป็นหนังสือที่สัมภาษณ์คนร่ำรวยคนรวยนั่นเองและนำเนื้อหานั้นเอามาเขียนค่ะ เรามาเริ่มดูนะคะในวิถีคิดหรือทัศนคตินะคะที่จะนำพาให้เราประสบความสำเร็จนะคะมีด้วยกันดังนี้ค่ะในข้อแรกเลยนะคะก่อนที่เราจะเดิน ไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จนะคะเส้นทางนั้นค่ะแน่นอนค่ะเราจะต้องเจอนะคะปัญหานะคะเจอความล้มเหลวเจอความพ่ายแพ้นะคะ หรือเจอปัญหาอุปสรรค นะคะสิ่งสำคัญคนรวยคนสำเร็จค่ะเขาเจอกันทุกคนแต่เขาไม่เคยนะคะที่จะท้อแท้นะคะล้มแล้วลุก ในหนังสือนโปเลียค่ะจะมีเขียนไว้จากการสัมภาษณ์ของคนรวยนะคะคนรวยทุกคนค่ะจะเจอความพ่ายแพ้แล้วเจอความล้มเหลวกันทุกคนเจอปัญหาอุปสรรคหมดเลยแต่สิ่งหนึ่งคนเหล่านั้นเขา ล้มแล้วลุกฉะนั้นข้อแรก ก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จคุณต้องพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ที่คุณจะ เจอและเกิดขึ้นค่ะ นะคะไม่ว่าจะพ่ายแพ้ล้มเหลวคุณต้องพร้อมเจอสิ่งนั้นนะคะเพราะถ้าเกิดคุณมีจิตที่ตั้งมั่นที่คุณพร้อมสำเร็จแม้จะเจอปัญหาอุปสรรคคุณไม่ย่อท้อคุณพร้อมลุกนี่เขาเรียกว่าชนะไปก่อนล่วงหน้านี่คือข้อแรกเขาเรียกว่าพร้อมรับมือ ส่วนข้อที่2ค่ะ นะคะผู้นำที่ยิ่งใหญ่ทุกคนล้วนเติบโตมาจากการเป็นนักฝันก่อนฉะนั้นข้อที่2คุณต้องรู้จักฝันให้ไกลฝันให้ใหญ่ เพราะความฝันที่ไกลที่ใหญ่หมายความว่ายังไง คือความฝันของคุณค่ะนะคะมันเป็นการเห็นอนาคตที่มันยังไม่เกิดเขาเรียกว่าฝันให้ไกล นะคะให้ชัดเจนให้ไกลค่ะและใหญ่ไว้ก่อนนะคะนี่คือข้อที่ 2ค่ะ นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ข้อที่ 3 ถ้าสิ่งที่คุณใฝ่ฝันมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและคุณเชื่อมั่นในสิ่งนั้นจริงๆก็ลงมือทำ นั่นหมายความว่าข้อที่ 3 นะคะ เติมความฝันของคุณด้วยความเชื่อมั่นเข้าไปด้วยค่ะ ฉะนั้นข้อที่ 3 มีความเชื่อมั่นว่าความฝันของคุณนั้นมันถูกต้อง นะคะ และมันจะเป็นจริงตามที่คุณเชื่อมั่น คุณก็แค่ลงมือทำ ส่วนข้อที่ 4 ค่ะนะคะ ความร่ำรวยนะคะ มันเริ่มจากความคิด ผลสำเร็จถูกจำกัดด้วยความคิดที่ถูกเปลี่ยนเป็นการกระทำค่ะ นะคะ ความศรัทธาเชื่อมั่นอย่างแท้จริงสามารถลบล้างข้อจำกัดได้ ฉะนั้นหมายความว่าข้อที่ 4 นะคะ ต้องเริ่มที่ความคิดคุณก่อนค่ะ คุณต้องมีความ นะคะที่ชัดเจนในเรื่องของ ความฝันของคุณค่ะ ความฝันของคุณต้องอยู่ในสมองของคุณที่ชัดเจน นั่นก็คือการจินตนาการค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ คุณรู้จักจินตนาการที่ชัดเจน นะคะ อยู่ในความคิดของคุณค่ะนะคะ สม่ำเสมอในเรื่องของเป้าหมาย สิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นและมี พลังศรัทธาเติมเชื้อไฟเสมอๆค่ะนะคะ เพราะความจริงมันจะเกิดขึ้นได้จากความคิดการจินตนาการของคุณ ฉะนั้นข้อที่ 4 จินตนาการให้ชัดเจนค่ะ ส่วนข้อที่ 5 ค่ะ ความสำเร็จแน่นอนมันไม่ใช่แค่คุณแค่มีความรู้เรื่องเดียวแล้วจบค่ะ ข้อที่ 5 หมายความว่าคุณหยุดการเรียนรู้ไม่ได้ค่ะ คุณจะต้องเรียนรู้พัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่าขาดการเรียนรู้ค่ะ คนที่หยุดการเรียนรู้นะคะ เพราะอะไรนะคะ บางคนก็คิดว่าความรู้เราเก่งแล้วดีแล้ว คนเหล่านี้ค่ะมักจะนะคะ เมื่อไม่เรียนรู้ต่อค่ะ แน่นอนค่ะ เป้าหมายความฝันมันก็จะออกห่างไปค่ะ ออกห่างไป ฉะนั้นคนสำเร็จทุกคนค่ะนะคะ จะไม่หยุดการเรียนรู้ค่ะ จะเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพราะยิ่งเราเรียนรู้มากเท่าไหร่ค่ะ แน่นอนค่ะ เป้าหมายความฝันเรามันย่อมสำเร็จไว และความรู้ตัวนี้เนี่ยแหละจะนำพาให้เงินในกระเป๋าของคุณขยายใหญ่ตามความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด ฉะนั้นความรู้นะคะ ไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกับเงินไม่มีที่สิ้นสุดเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ข้อจำกัดเดียวของมนุษย์ขึ้นอยู่กับการพัฒนาและการใช้จินตนาการ นั่นหมายความว่าหากคุณค่ะ ไม่มีจินตนาการไม่พัฒนาตัวเองค่ะ มันก็เหมือนกับเป็นนะคะเป็นข้อจำกัดที่คุณกำจัด เป็นข้อจำกัดที่คุณนะคะ เป็นคนใส่กรอบให้กับตัวเองเท่านั้นค่ะ แต่จริงๆแล้วเราทุกคนค่ะ ไร้ขีดจำกัดไร้ค่ะ ไร้ขีดจำกัดค่ะ เราทุกคนค่ะสามารถที่จะ เพิ่มศักยภาพให้กับตัวเราเองได้อย่างมหาศาลนะคะ นั่นก็คือการพัฒนาและก็เติมนะคะความฝันเราสม่ำเสมอก็คือใส่จินตนาการเข้าไปอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่าไปตั้งกรอบข้อจำกัดให้กับตัวเองค่ะ ฉะนั้นข้อที่ 6 ค่ะนะคะ อย่าตั้งข้อจำกัดให้กับตัวเอง คุณสามารถที่จะเรียนรู้พัฒนาศักยภาพตัวเองได้อย่างมหาศาล และคุณสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นคนแบบไหนก็ได้ เพราะคุณนะคะ มีพลังงานอันวิเศษหรือมีศักยภาพมากมายค่ะนะคะ ส่วนข้อที่ 7 ค่ะนะคะ ความสำเร็จของคุณค่ะจะสำเร็จได้คุณต้องรู้จักการวางแผนและมีเป้าหมายนะคะ เพื่อสร้างให้มันสำเร็จนะคะ เพราะเป้าหมายและแผนของคุณค่ะ มันจะเป็นตัวการันตีความฝันของคุณค่ะ เพราะความฝันของคุณเนี่ยมันยังอยู่ในอากาศค่ะ แต่ถ้าเรานำความฝันเอามาทำเป็นในรูปของเป้าหมายและแผน มันจะเกิดความชัดเจนและตรงนี้เนี่ยแหละที่มันจะทำให้สิ่งที่คุณสร้างความชัดเจนเป็นเป้าหมายและแผนนะคะ มันจะเกิด ผลลัพธ์หรือความเป็นจริง ให้กับคุณค่ะ ฉะนั้นการเขียนเป้าหมายและแผน คุณอาจจะเริ่มเขียนเป้าหมายและแผนสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับตัวคุณเองค่ะนะคะ เริ่มจากการคิดก่อนนะคะ คิดถึงเป้าหมายที่คุณต้องการและแผนรายละเอียดในสมองของคุณ และหลังจากนั้นค่ะ คุณก็เริ่มเอาสิ่งที่คุณคิดในสมองค่ะนะคะ สิ่งที่คุณจินตนาการในสมองออกมาจด รายละเอียดค่ะ เช่น คุณอยากมีอิสรภาพทางการเงิน มีรายได้ต่อเดือนเป็น Passive Income เดือนละ 1 ล้าน เดือนละ 100,000 หรือเท่าไหร่ที่คุณต้องการ คุณก็เขียนไปค่ะ คุณต้องการเงินก้อนใหญ่ คุณก็เขียนไป และให้คุณเขียนเหตุผลไปด้วยค่ะว่าทำไมคุณถึงต้องการอิสรภาพทางการเงิน ทำไมคุณถึงต้องการได้เงินก้อนใหญ่นะคะ หรือ Passive Income คุณก็เขียนไปเพราะอะไร เพราะคุณต้องการมีชีวิตอยู่กับคนที่คุณรัก อยากจะซื้อบ้านซื้อรถให้กับคนที่คุณรัก อยากจะทำอะไร ทำไมถึงอยากมีเงิน สิ่งเหล่านั้นคุณก็เขียนไปด้วยจินตนาการของคุณค่ะนะ เขียนเพราะยิ่งคุณเขียนมีรายละเอียดเท่าไหร่ค่ะ ตรงนี้แหละมันสร้าง แรงบันดาลใจสร้างแรงสั่นสะเทือนในตัวของคุณเองค่ะ เพราะยิ่งคุณเขียนมีรายละเอียด คุณก็เห็นภาพชัดเจนนะคะ สิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรยังไงค่ะนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ ดิฉันเขียนเป้าหมายการลงทุนค่ะ เพราะดิฉันต้องการสร้างอิสรภาพนะคะ อิสรภาพที่จะมีชีวิตอยู่นะคะ ในชีวิตช่วงที่เหลืออยู่นะคะ เพื่ออะไร นะคะเพื่อนะคะอยู่กับคนรักทำบุญทำทานปฏิบัติธรรมฉะนั้นเงินที่หามาได้ก็คือนะคะมาซื้อบ้านซื้อรถซื้อสิ่งที่ปรารถนาที่ใช้ชีวิตกับคนที่เรารักและเงินที่ได้มาไปทำอะไรต่อไปบำรุงพระพุทธศาสนาไปทำบุญทำทานช่วยโลกใบนี้ค่ะนะคะนี่ก็คือเงินที่เราได้มาเราเอาไปทำอะไรเราก็เขียนค่ะทำไมเราถึงอยากได้เดือนละ1,100,000ทุกเดือนเพราะเราต้องการเงินเนี้ยมาใช้ชีวิตในแบบฉบับของเรากับใครอย่างไรนะคะหรือเอาไปทำเรื่องอะไรค่ะมันจะเป็นแรงผลักดันหรือนะคะแรงปรารถนาที่ดีๆจะทำให้เราค่ะแรงปรารถนาที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะขับเคลื่อน ผลลัพธ์ให้กับเราหรือการลงมือให้กับเรานั่นเองนะคะนี่ก็คือการเขียนเป้าหมายที่ชัดเจนและแผนรายละเอียดค่ะต่อมาข้อที่8ค่ะ นะคะสิ่งสำคัญค่ะนะคะเมื่อคุณเจอปัญหาอุปสรรคคุณอย่ายอมแพ้ก่อนที่มันจะสำเร็จนะคะเพราะหลายครั้งค่ะบางคนเขียนเป้าหมายแผนไว้อย่างดีเลยนะคะทำไปได้ระยะหนึ่งก็ล้มเลิกเป้าหมายแผนหรือไม่เดินทางต่อค่ะนะคะเขาเรียกว่าล้มเลิกมันกลางคันค่ะหรือนะคะ เจอปัญหาอุปสรรคก็ท้อแล้วแพ้แล้วและก็พอเลยกลับไปอยู่ในหมวดเดิมค่ะฉะนั้นข้อที่8คนสำเร็จทุกคนค่ะเขาเจอกันทุกคนเขาไม่ยอมแพ้นะคะฉะนั้นเขาจะหาวิธีอื่นต่อวิธีนี้ไม่สำเร็จเขาก็จะหาวิธีใหม่ๆเสมอๆนะคะและก็เปลี่ยนรูปแบบการทำค่ะแต่เป้าหมายยังคงเหมือนเดิมดิฉันยกตัวอย่างเป้าหมายดิฉันคืออิสรภาพทางการเงินเป้าหมายเนี่ยใหญ่ นะแต่วิธีการสร้างอิสรภาพอาจจะเปลี่ยนได้ค่ะวิธีการสร้างอิสรภาพยกตัวอย่างนะดิฉันสร้างอิสรภาพจากการเขียนจากการทำงานออนไลน์จากการลงทุนนี่คือวิธีหรือเครื่องมือที่จะสร้างอิสรภาพเราอาจจะเปลี่ยนรูปแบบนะหรือวิธีเหล่านี้ได้ค่ะนะคะเพราะเป้าหมายเราคืออิสรภาพอะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องมือที่จะนำพาให้เราสร้างอิสรภาพได้ขออย่างเดียวทำภายใต้ความรักความชอบของเราและทำภายใต้ที่ไม่ผิดศีลธรรมพูดง่ายๆเราทำแล้วไม่ทุกข์นั่นแหละนะคะอยู่ในศีลนั่นเองนะคะนี่ก็คือข้อที่8อย่าล้มเลิกเป้าหมายความฝันของคุณเสียก่อนนะคะอย่ายอมแพ้ก่อนนั่นเองต่อมาค่ะข้อที่9นะคะข้อที่9คือคนส่วนใหญ่ล้มเลิกเพราะอะไรเพราะเอานะคะเอาแต่รอคอยเวลานะคะบางคนค่ะเขียนเป้าหมายเป็นลูกจ้างเลยนะคะทำอย่างเดียวค่ะเขียนเป้าหมายอยากรวยค่ะนะคะอยากมีเงินเก็บเยอะๆค่ะแต่ทำงานด้านเดียวรอเงินเดือนออกนะคะรอโบนัสค่ะนะคะพอได้โบนัสมาก็จ่ายหมดไปอีกค่ะตรงนี้ดิฉันก็เคยเป็นค่ะฉะนั้นค่ะนี่เขาเรียกว่ารออย่างเดียวค่ะ รออย่างเดียวและก็ทำงานเพียงอย่างเดียวด้วยฉะนั้นเราอย่ารออย่างเดียวค่ะเราเรียนรู้หาวิธีการใหม่ๆทำงานมากกว่า1อย่าง ฉะนั้นเราเขียนอิสรภาพถ้าเราแค่ทำงานลูกจ้างอย่างเดียวอิสรภาพมันก็ไม่มาค่ะนะคะเพราะเราจะเก็บเงินกี่ปีล่ะกว่าจะได้ฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักการ นะคะบริหารเวลาเรารู้จักหาความรู้ค่ะอย่ารอเวลาเราก็รู้อิสรภาพมันมีอะไรบ้างเครื่องมือคืออะไรเราก็ไปเรียนรู้ไปหานะคะเอาเงินที่เราได้จากเงินเดือนประจำเราค่ะแบ่งส่วนหนึ่งค่ะนะคะแบ่งส่วนหนึ่งของเงินประจำเราก็เอามาทำงานให้เงินทำงานแทนเราเราก็อาจจะไปเรียนรู้วิธีการลงทุนนะคะลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆค่ะบริหารจัดการทางการเงินของเรานั่นเองนะคะเพื่อให้เงินทำงานแทนเราในขณะที่เราเป็นลูกจ้างได้ด้วยนี่ก็คือการสร้างอิสรภาพทางการเงินอย่างหนึ่งฉะนั้น นะเราเป็นลูกจ้างค่ะนะแม้เราจะกินเงินเดือนเราก็สามารถที่จะเรียนรู้หาช่องทางสร้างรายได้เพิ่มขึ้นหรือให้เงินทำงานแทนเราได้นะคะนี่ก็คือตัวอย่างที่ยก ขึ้นมานะคะต่อมาข้อที่10ค่ะเราไม่สามารถนะคะโน้มน้าวจิตใจนะใครได้ถ้าไม่มีความกระตือรือร้นหรือเราเนี่ยนะคะไม่ได้เปลี่ยนโลกภายในของเราก่อนค่ะถ้าโลกภายในเราไม่เปลี่ยนแน่นอนโลกภายนอกหรือคนอื่นเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ เพราะตัวเราเองยังเปลี่ยนไม่ได้ค่ะนะฉะนั้นตัวเราเองต้องเปลี่ยนตัวเราเองก่อนนะคะและการโน้มน้าวจิตใจคนอื่นค่ะคนอื่นก็จะมองดูจากตัวเราเช่นเดียวกันค่ะคนที่กระตือรือร้นคนที่เปลี่ยนโลกภายในแล้วย่อมได้รับ นะคะการยอมรับจากคนอื่นเสมอค่ะนะคะนี่ก็คือข้อที่10ค่ะส่วนข้อที่11นะคะทฤษฎีนะคะมาพูดง่ายๆค่ะนะคะมันไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นเรื่องของความจริงนะคะในเรื่องของอะไรเพศชายเพศหญิงค่ะที่มีมากกว่า 25,000 คนนะคะทั่วโลกเนี่ยนะคะที่มีทั้งคนประสบความสำเร็จคนล้มเหลวนะคะและนโปเลียค่ะในหนังสือของเขานะคะได้มีการไปสัมภาษณ์กลุ่มคนสำเร็จค่ะนะคะในหนังสือของนโปเลียจะสังเกตนะคะหากใครอ่านหนังสือจะเห็นว่าในหนังสือค่ะจะมุ่งเน้นวิธีคิดมุ่งเน้นในเรื่องของนะคะค่ะนะคะวิสัยทัศน์ของคนทัศนคติของคนเลยนะคะ ซึ่งในหนังสือนโปเลียค่ะจะพูดถึงการไปสัมภาษณ์ไปเก็บสถิติของคนรวยคนสำเร็จ ทั้งเพศชายเพศหญิงค่ะนะคะเขาจะเห็นถึงความแตกต่างกันในการตัดสินใจ ทั้งชายและหญิงก็ตัดสินใจไม่เหมือนกัน คนรวยคนจนก็ตัดสินใจไม่เหมือนกันค่ะ สิ่งหนึ่งที่เขาเก็บข้อมูลค่ะ การที่ไม่ตัดสินใจอย่างชัดเจนจะนำความล้มเหลวมาให้ และในทางกลับกันคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนและรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร คือคนที่สำเร็จ นั่นคือสถิติที่เขาเก็บมานะคะ ฉะนั้นไม่ว่าเพศชายเพศหญิงค่ะ ถ้า เขาไม่ตัดสินใจส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดความล้มเหลวในชีวิตค่อนข้างนะคะ เยอะนั่นเองเป็นข้อมูลเก็บสถิตินะคะ และคนที่ตัดสินใจเร็วนะคะทำอะไรตามเป้าหมายค่ะ มักจะ ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะต่อมาข้อที่ 12 ค่ะ ข้อ 12 นะคะ คนที่พูดมากคือคนที่ไม่ลงมือทำ ถ้าคุณพูดมากกว่าฟัง คุณไม่เพียงปิดกั้นโอกาสในการรับรู้ ที่เป็นประโยชน์เท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้รู้จุดอ่อนและเอาชนะคุณได้ด้วยความอิจฉา ฉะนั้นข้อที่ 12 นะคะ หมายถึงมุ่งเน้นลงมือทำมากกว่าพูดค่ะ เพราะความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากแค่พูดค่ะ ความสำเร็จของคุณมันต้องลงมือทำนะคะ ฉะนั้นค่ะการพูดมันก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อคุณ ยิ่งคุณพูดมาก พูดที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย คนก็เห็นจุดอ่อนคุณอีกนะคะเขาก็นำสิ่งที่คุณพูดเนี่ยเอามานะคะ เอามาเติมเชื้อคุณได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือข้อที่ 12 ค่ะ ส่วนข้อที่ 13 นะคะ ถ้าวันนี้เราอยากมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปอยู่ในหมวดอิสรภาพค่ะ เราก็ต้องก๊อปปี้เดินทางแบบคนสำเร็จ เดินทางแบบคนรวย และก็ต้องมีวิธีคิดแบบคนรวยเท่านั้นค่ะ หากเรามีวิธีคิดมีความเชื่อแบบเดิมหรือคนที่ไม่สำเร็จคนจน เราก็จะมีชีวิตแบบเขาค่ะนะคะ นี่เป็นศาสตร์สากลศาสตร์นะคะ ศาสตร์สากลอมตะหลายพันปีสอนกันมาอันยาวนานนะคะ อย่างองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็สอน บัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล คบโจร โจรก็พาไปในสิ่งไม่ดีแน่นอนนะ คบคนพาลพาไปหาสิ่งไม่ดีค่ะนะ นี่ยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ ฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็ต้องเรียนรู้จากคนสำเร็จ ก๊อปปี้จากคนสำเร็จนะคะ ฉะนั้น ถ้าอยากร่ำรวยก็ต้อง มีวิธีคิดแบบคนสำเร็จนะคะ แทนที่เราจะ นะคะทำแบบเดิมๆค่ะ และก็ต้องมีการวางแผนอย่างดีนะคะ และนะคะไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปก๊อปปี้เขามาบางครั้งยุ่นค่ะนะคะ เราเอาวิธีคิดของเขาแล้วก็มาลงมือทำในแบบฉบับของเราได้นะคะ นี่ก็คือในเรื่องของนะคะวิธีคิดและการวางแผนที่ชัดเจนค่ะนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะความสำเร็จมันต้องมีวิธีคิดนะคะและวิธีคิดเราก็ต้องหาเส้นทางลัดและนะคะวิธีการทำให้สำเร็จเราก็ต้องหาเส้นทางลัดเช่นเดียวกันค่ะ พอมาข้อที่15นะคะมีความคิดแล้วไม่พอค่ะถ้าเราอยู่ในคลื่นพลังลบบ่อยๆมันก็ไม่ส่งผลดีต่อสภาวะอารมณ์เรานะคะไม่ส่งผลดีต่อความสำเร็จของเราฉะนั้นข้อที่15นะคะเราจะต้องมีวิธีคิดนะคะที่มองนะคะที่ถูกต้องด้วยเราก็ต้องมีวิธีคิด ไม่ทำให้เราเกิด นะคะเกิดพลังที่นะคะหดหู่นะคะเกิดพลังที่หมดกำลังใจค่ะฉะนั้นข้อที่14มีวิธีคิดนะคะในแง่บวกนะคะวิธีคิดในแง่สร้างสรรค์นะคะและก็เปลี่ยนจากพลังลบค่ะมาเป็นนะคะมุมมองด้านดีๆด้านสร้างสรรค์นะคะเปลี่ยนพลังลบเป็นโอกาสนะคะพูดง่ายๆก็คือเมื่อเราเจอวิกฤตเจอสิ่งที่นะคะเขาเรียกว่าไม่ดีเราก็ปรับเปลี่ยนพลังงานต่างๆเหล่านั้นให้เป็นในแง่ดีเป็นโอกาสให้เราได้นะคะฉะนั้นค่ะคนสำเร็จมักจะเปลี่ยนสถานการณ์ด้านแย่ด้านลบให้เป็นโอกาสนะคะให้เป็นแง่บวกแง่ดีนั่นเองนะคะส่วนข้อที่15ค่ะ หนึ่งในข้อบกพร่องที่น่ากลัวที่สุดนะคะก็คือการนะคะการเฉยนะคะการชาชินนะคะหรือนะคะการอยู่เฉยๆนั่นเองนะคะนี่คือคนที่ไม่สำเร็จค่ะนะคะหรือคนที่นะคะคนที่ไม่ พัฒนาตัวเราเองค่ะนะคะฉะนั้นเนี่ยข้อที่15ค่ะ คุณจะต้องมี active นะคะมีการพัฒนานะคะเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอค่ะ นะคะเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอค่ะนั่นก็คือข้อที่15เพราะการเรียนรู้ active นะคะอย่างสม่ำเสมอตัวนี้เนี่ยแหละมันจะทำให้คุณไม่เฉยชานะคะไม่เบื่อหน่ายนะคะเพราะคนส่วนใหญ่มักจะมีสภาวะเฉยชาเบื่อหน่ายง่ายเพราะอะไรไม่ active ไม่เรียนรู้สม่ำเสมอเพราะสิ่งที่คุณเรียนรู้สม่ำเสมอเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนี่แหละมันก็จะเพิ่มนะคะชีวิตชีวาให้กับตัวคุณเองค่ะส่วนข้อที่16ค่ะ บางคนเชื่ออย่างสุดใจว่ามีเงินเท่านั้นจะสร้างเงินนะคะสร้างรายได้ให้ นะคะร่ำรวยและมีเงินเท่านั้นจะทำให้เรามีความสุข นะคะวิธีคิดแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นที่คุณจะต้องรอให้เงินมากๆไม่ต้องรอให้มีเงินนะคะ ที่มั่งคั่งก่อนคุณสามารถที่จะ สร้างให้คุณนะคะรู้สึกดีมีความสุขได้ในระหว่างที่คุณสร้างนะคะสร้างเส้นทางอิสรภาพอยู่สร้างความมั่งคั่งอยู่ค่ะฉะนั้นเนี่ยนะคะความเชื่อนะจะต้องรวยก่อน ความเชื่อว่าจะต้องมีเงินเท่านี้เท่านั้นก่อนค่อยนะคะมีความสุขนะคะค่ะความเชื่อนี้ค่ะยิ่งเชื่อแบบนี้ค่ะความนะคะความสุขที่คุณหามาได้นะคะ ความเชื่อลักษณะแบบเนี้ยเงินที่คุณหามาได้ค่ะมันจะไม่มีคำว่าพอ นะคะศาสตร์นะคะในศาสตร์นะคะหรือผู้นำจิตวิญญาณตะวันตกอะนะคะได้พูดถึงนะคะว่านะคะยิ่งเราเนี่ยเชื่อว่าเราหาเงินมากเท่าไรเราถึงจะมีความสุขเรายิ่ง นะคะยิ่งนะคะไม่มีคำว่ามีความสุขค่ะเพราะเราจะยิ่งอยาก หาเงินและเราก็มักจะอยู่ในความทุกข์หาเงินอยู่ตลอดเวลาค่ะฉะนั้นให้เราเริ่มจากนะคะมีความสุขก่อนนะคะมีความสุขขณะนี้ตอนนี้เลยไม่ต้องรอให้เงินเข้ามาก่อนค่ะเพราะความสุขเราสามารถที่จะสร้างได้ความสุขเราสามารถที่จะมีได้นะคะฉะนั้นค่ะความสุขไม่ต้องรอให้เรารวยก่อนไม่ต้องรอให้เรามีเงินมากๆก่อนเราทำได้ยิ่งเรามีความสุขนะคะทุกขณะนะคะระหว่างที่เราสร้างเงินก็ยิ่งเข้ามาง่ายขึ้นง่ายขึ้นค่ะนะคะพูดง่ายๆคือข้อที่16สร้างความสุขนะคะให้กับตัวเองทุกขณะในขณะที่เรากำลังสร้าง passive income นะคะหรือสร้างนะคะผลลัพธ์เรื่องการเงินให้กับเรานะคะการสร้างความสุขมีได้ด้วยวิธีไหนการสร้างความสุข ด้วยการออกกำลังกายก็หลั่งไหลสารความสุขค่ะการพูดสนทนาในเรื่องที่เรารักค่ะ นะคะการรู้จักขอบคุณก็ทำให้เราสร้างความสุขค่ะการชื่นชมตัวเองชื่นชมคนอื่นก็ทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขเช่นเดียวกันค่ะการขอบคุณการชื่นชมนะคะรวมถึงนะคะการทำสมาธิค่ะระดับสูงก็คือการทำสมาธิก็ทำให้เรามีความสุขจากภายในเช่นเดียวกันค่ะฉะนั้นข้อที่16นะคะคือการสร้างความสุข ภายในเรานะคะตั้งแต่นะคะระดับนะคะระดับสร้างจากนะคะการสร้างจากการพูด นะคะและจากการฟังรวมถึงการทำสมาธิค่ะส่วนข้อที่17ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ข้อที่17นะคะทุกความสำเร็จค่ะนะคะมันเป็นเรื่องของการเอาชนะจิตใจตัวคุณเองค่ะไม่ใช่เป็นการแข่งขันกับคนอื่นค่ะเพราะสิ่งที่ท้าทายชีวิตของคุณคือการ แข่งขัน จิตใจของคุณการเอาชนะ นิสัยเดิมๆของคุณเพราะทุกความสำเร็จอิสรภาพทางการเงินหรือความมั่งคั่งของคุณค่ะมันอยู่ภายใต้จิตใจของคุณฉะนั้นนะคะสิ่งที่จะท้าทายนะคะล่าความท้าทายของคุณการแข่งขันของคุณค่ะการเดินทางนะคะเข้าไปในสนามที่เต็มไปด้วยความแข่งขันไม่ใช่แข่งขันกับคนอื่นแต่มันคือการแข่งขันที่จิตใจของคุณเองที่เอาชนะตัวคุณเองนะคะในสิ่งที่คุณเคยเป็นเพราะคุณกำลังจะนะคะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองค่ะฉะนั้นนี่คือการแข่งขันกับตัวคุณเองเปลี่ยนอุปนิสัยตัวคุณเองเอาชนะตัวคุณเองไปอยู่ในหมวดการเปลี่ยนแปลงสู่อิสรภาพฉะนั้นข้อที่16ค่ะนะคะต้องมีวินัยต้องมีนะคะต้องมีวินัยให้กับตัวเองนะคะและทำตามเป้าหมายความฝันของคุณนะคะและก็ และแข่งขันตัวคุณเองนะคะไม่ไปแข่งขันกับคนอื่นนี่ก็คือสำหรับพอดแคสต์นะคะ ทัศนคตินะคะที่จะทำให้คุณค่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วย17ข้อนี้ค่ะนะคะสรุปมานะคะจากหนังสือคิดแล้วรวยนะคะหรือหนังสือของนโปเลียนนั่นเองนะคะสำหรับนะคะพอดแคสต์วันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพื่อนๆเพียงเท่านี้กับ17ทัศนคติช่วยให้คุณร่ำรวยค่ะเพื่อนๆก็ลองนำสิ่งเหล่านี้ค่ะลองเอาไปปฏิบัติดูค่ะคุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะสำหรับพอดแคสต์วันนี้ค่ะก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ